ละครปดิวรัดากันบ้างค่ะ หลายคนคงจะเริ่มจิกหมอนกันแล้วนะคะ กับความจิ้นของคู่จิ้นคู่นี้ค่ะ เจมส์จิกับเบลล่าในละครปดิวรัดานะคะเขาบอกว่าได้กลับมาทำงานด้วยกันด้วยความสนิทสนมเนี่ยก็ทำงานได้เข้าขากันมากขึ้นค่ะ
กลับมาแสดงผลงานละครคู่กันอีกครั้งในรอบ 3 ปีสำหรับคู่จิ้นจิรานี เจมส์จิรายุและเบลล่ารานี ในละครปดิวรัดา ที่เปิดฉากตัวละครรินรพีและปรัสรันก็ต้องมาแต่งงานกัน ทั้งที่ไม่ได้รักกันมาก่อนทำให้ละครเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นพัฒนาการความรักของตัวละคร ที่แสนจะมุ้งมิ้งหลายต่อหลายฉาก ซึ่งทั้งคู่เผยว่าการกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งทำให้เข้าขากันมากขึ้น และแฟนๆจะได้ลุ้นความรักของพระนางกันชนิดจิกหมอนค่ะ
ทำงานกันง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ด้วยความที่ ในตัวบทละครนะครับที่เขาเขียนมาแล้วก็มีฉากที่ แรกๆเนี่ยก็ไม่ได้รักกันหรอกครับ แต่ว่าก็มีการแกล้งกันแบบแกล้งกันแหย่กันไปแหย่กันมาสักพักหนึ่งก็แหย่กันด้วยความน่ารักนะครับแหย่กันแบบพอไอ้นี่หนีพอนางเอกหนีพระเอกก็จะพยายามแกล้งแกล้งแกล้งต่อไปเรื่อยๆแล้วพอตอนหลังๆมาก็เริ่มแบบรักมุ้งมิ้งกันเรื่อยๆเรื่อยๆงอนเยอะครับนางเอกเรื่องนี้ก็งอนเยอะแล้วเราก็เป็นคนชอบแกล้งเขาชอบแหย่เขา
คือจะไม่ให้แบบจะไม่ให้โกรธได้ยังไงคืออยู่ดีๆคือบุกมาห้องนอนเราคือตอนแรกเนี่ยห้องนอนจะแยกกันแต่ว่ามีประตูแบบถึงกันนะคะเขาก็จะชอบบุกเข้ามาเราก็แบบเฮ้ยเลิกทำอย่างนี้สักทีได้ไหมเราไม่ชอบความจริงแล้วก็คือโมโหจริงๆแต่เขานึกว่าเรางอนความจริงแบบไม่ได้งอนไม่ชอบเลยเขานึกว่า
ห้องนอนด้วย มโนเอง
งอนเรื่องดวงสวาทแต่ความจริงคือแบบอย่ามาลุกล้ำพื้นที่ของฉัน
จริงๆแล้วก็งอนเรื่องนั้นแหละครับ
อย่างนี้
งานนี้เหตุผลการงอนของรินรพีจะเพราะดวงสวาทหรือไม่ต้องการให้ถูกรุกล้ำพื้นที่ความเป็นส่วนตัวกันแน่ ต้องรอดูในละครปดิวรัดาค่ะ โสภิดาสุขันโทรายงาน
เรื่องนี้ก็เรียกว่าหวานหวานกันเข้าแล้วเนาะ
ค่ะเบลล่าคะมีแต่คนเขาเปิดประตูรอรับเจมส์นะคะ
<laughs> อันนี้ในเรื่องค่ะ